สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MimiwPK นะคะ คุณกำลังอยู่กับเกม Yulgang PC โยกังยุทธภพครบสลึงนะคะ สวัสดีเดือนแห่งความรักด้วยนะคะ เดือนนี้ก็เข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรัก และเกม Yulgang PC ก็มีกิจกรรมอัปเดตมากมายเลยนะคะ วันนี้มิมิวจะพาทุกท่านมาทำกิจกรรม ที่อัปเดตเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ให้ทุกท่านได้ทำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่กิจกรรมแรกกันนะคะ กิจกรรมแรกก็คือกิจกรรม Spring Seasons นะคะ กิจกรรมสัตว์เทวะดอกไม้งามผลิบานในฤดูใบไม้ผลินะคะ หลังจากที่เราเข้าเกมมาเรียบร้อยนะคะ ให้เรามุ่งตรงไปหายังน้องโซยุนนะคะ หลังจากที่เราวิ่งมาหาน้องโซยุน แล้วก็เรามาถึงตัวน้องโซยุนเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรามารับ quest กิจกรรมนะคะ ก็กิจกรรมแรกนี้นะคะ quest แรกก็จะเป็น quest ดอกไม้งามผลิบานในฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็ให้เรารับไปเลยนะคะ สำหรับ quest แรกนี้นะคะ ให้เรารับเสร็จแล้วก็ให้เราไปกำจัด monster นะคะกำจัด monster แล้วก็เก็บปุ๋ยพืชจำนวน ยี่สิบ ชิ้น แล้วก็เอามาส่งให้กับน้องโซยุนนะคะ และสำหรับ ใครที่มีทุนทรัพย์เพียงพอในการส่ง quest นะคะ ก็ให้เรามารับ quest ตรงนี้เลยนะคะ การเติบโตอย่างรวดเร็วของดอกไม้ฤดูใบไม้ผลินะคะ ก็ให้เรารับเลยนะคะ quest นี้เราจำเป็นจะต้องชำระเงินจำนวน หนึ่งร้อย ล้านสลึงนะคะ ก็ quest quest การเติบโตอย่างรวดเร็วนี่ก็เหมาะสำหรับคนที่มีทุนทรัพย์ในการทำ quest นี้นะคะ หลังจากที่เรารับ quest การเติบโตอย่างรวดเร็วมาเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรากดส่งได้เลยค่ะ หลังจากที่เราส่งไปเรียบร้อยนะคะ เราก็จะชำระเงินจำนวน หนึ่งร้อย ล้านสลึงนะคะ แล้วเราก็จะได้ quest ตราดอกไม้วสันต์มานะคะ หน้าตาของตราดอกไม้วสันต์ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นแผ่นกระดาษแล้วก็จะมีรูปวาดดอกไม้ตรงกลางนะคะ ไอเทม quest ชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้ทำอะไรนั้น เดี๋ยวเราจะไปทำ quest ขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ หลังจากที่เราได้ตราดอกไม้วสันต์มาเรียบร้อยนะคะ ให้เรามารับ quest ที่สามกันนะคะ quest ที่สามก็คือ quest ดอกไม้ของฤดูใบไม้ผลิที่ยังเล็กนะคะ หลังจากที่เรารับมาเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มี ตราดอกไม้วสันต์ในตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการส่ง quest ไปเลยค่ะ หลังจากส่ง quest เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้รับสัตว์เทวะดอกไม้วสันต์นะคะ ไอ้เจ้าตัวสัตว์เทวะดอกไม้วสันต์นี้ คุณสมบัติก็คือจะเพิ่มค่า อี เอ็กซ์ พี ให้กับเรา หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถือว่าเยอะมากๆค่ะ ถ้าหากว่าเรายังไม่เซียนนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราเซียนหนึ่งเซียนสองก็จะเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าเรานั้นเซียนสามก็จะเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เซียนสี่ก็จะเหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละค่ะ แล้วก็เซียนห้าก็จะเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และเซียนหกก็จะเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือยิ่งคลาสสูงเท่าไหร่ก็เปอร์เซ็นต์การได้รับ อี เอ็กซ์ พี ก็จะน้อยลงนั่นเองค่ะ ก็เหมาะสำหรับใครที่เพิ่งจะปั้นตัวใหม่มากๆเลยนะคะ และช่วงนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมปั้นตัวนะคะ ใครที่ปั้นตัวช่วงนี้นะคะ ก็จะได้รับกล่องไอเทพสนับสนุนนะคะ ข้างในก็จะมียาเทพไร้มลทินหนึ่งวันนะคะ ยารักษาบาดเจ็บและยาสมเสียนะคะ ไว้ใช้ตอนเริ่มต้นที่เราเพิ่งปั้นตัวนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้สัตว์เทวะดอกไม้วสันต์มาเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เราทำการสวมใส่ไปเลยค่ะ นี่หน้าตาของน้องก็จะประมาณนี้นะคะ อืม ก็จะเป็น ร่างแรกนะคะ ก็ขอเรียกว่าร่างแรกแล้วกันเนาะ ร่างแรกของน้องก็จะเป็นต้นอ่อนนะคะ ที่มีใบ ออกมาสองใบกระดุกกระดิกน่ารักน่ารักนี้นะคะ อ่า ทำไมถึงเรียกว่าร่างแรกนะคะ เพราะว่าน้อง เราสามารถที่จะอัปเกรดน้องให้เป็นร่างสองร่างสามได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการอัปเกรดน้องนะคะ วิธีการอัปเกรดน้องนะคะ ให้เรามาคุยกับน้องซูยุนเหมือนเดิมนะคะ และให้เราเลือก quest ดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิที่ค่อยๆเติบโตนะคะ และให้เรารับมาเลยนะคะ วิธีการอัปเกรด น้องให้เป็นอีกขั้นหนึ่งนะคะ เราจะต้องมีน้องก็คือมีสัตว์เทวดอกไม้วสันต์ขั้นที่หนึ่งก่อนนะคะ และเราจำเป็นจะต้องมีตราดอกไม้วสันต์ที่ข้างต้นนะคะ จำนวนสี่ตรานะคะ ถ้าเป็นสายฟรีถ้าไม่ได้ชำระเงินก็ ใช้เวลาประมาณสี่วันค่ะ เพราะว่า quest ที่เราจะได้รับตราดอกไม้วสันต์หนึ่งวันเราสามารถรับได้หนึ่งครั้งก็ทำได้หนึ่งครั้งนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นสุดท้ายของน้องนะคะ นั่นก็คือขั้นที่สามนั่นเองค่ะ ให้เรามารับ quest นี้นะคะ ดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิบานสะพรั่งนะคะ นี่หน้าตาน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ Quest อัปเกรดขั้นที่สามนี้นะคะ เราจำเป็นจะต้องมีดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิขั้นที่สองนะคะ แล้วก็เราจำเป็นจะต้องมีตราดอกไม้วสันต์จำนวนห้าชิ้นนะคะ ในการนำมาอัปเกรดให้เป็นดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิขั้นที่สามนะคะ หลังจากที่เราได้อัปเกรดมาให้กลายเป็นขั้นที่สองเรียบร้อยนะคะ ค่าประสบการณ์ที่เราจะได้รับก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เพิ่มขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากๆเลยนะคะ และ quest อัปเกรดขั้นที่สามนะคะ หลังจากที่เราอัปเกรดน้องให้กลายเป็นขั้นที่สามเรียบร้อยนะคะ เราจะได้รับค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เพิ่มขึ้นมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็ค่าพิชิตอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ อุ้ย ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ สายฟรีก็สามารถทำได้นะคะ รวมๆแล้วเราจำเป็นจะต้องใช้ตรา ดอกไม้วสันต์จำนวน สิบ ตรานะคะ ก็คือตราอันแรกรับน้องขั้นที่หนึ่งมานะคะ แล้วก็อีกสี่ชิ้นเราก็มาอัปเกรดน้องให้เป็นขั้นที่สองนะคะ และตราอีกห้าชิ้นนะคะ ก็เราก็จะมาอัปเกรดน้องให้เป็นขั้นที่สามนั่นเองค่ะ รวมๆแล้วทั้งหมด เราจะเป็นจะต้องใช้ตราดอกไม้วสันต์จำนวน สิบ ชิ้นค่ะ ค่ะ จบ quest แรกไปเรียบร้อยนะคะ quest ต่อมานะคะ ให้เรามารับ quest ที่แม่นางจีนค่ะ ให้เรารับ quest ที่ชื่อว่าแบ่งปันหัวจรด้วยกันนะคะ quest นี้นะคะ หลังจากที่เรารับมาเรียบร้อยนะคะ ให้เราไปกำจัด monster นะคะ และให้เรารวบรวม ดอกกุหลาบพันปีมา สามสิบ ชิ้น เพื่อที่จะมามอบให้กับแม่นางจีนค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มผจญภัยนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ อย่าลืมมาถ่ายรูปกับต้นซากุระต้นนี้นะคะ ก็ต้นซากุระต้นนี้นะคะ ก็จะอยู่ตรงหน้าเมืองฮอนบันค่ะ ก็พอเรามาถึงที่ต้นซากุระเรียบร้อยนะคะ ให้เรากดปุ่ม Print Screen บนคีย์บอร์ดนะคะ แล้วเราก็จะได้รับ buff นี้มาค่ะ buff กลีบดอกซากุระแห่งรักนะคะ buff ก็จะช่วยเพิ่มค่าพิชิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าประสบการณ์อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และ พลังโจมตี monster ขนาดใหญ่บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และพลังป้องกัน monster ขนาดใหญ่บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถือว่าช่วยให้เราเก็บเลเวลง่ายขึ้นมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เรารับ quest จากน้องโซยุนแล้วก็แม่นางจีนมาเรียบร้อยนะคะ ให้เรามากำจัด monster ที่มี base level บวกลบไม่เกิน สิบ เลเวลนะคะ หลังจากที่เรากำจัด monster ไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะ drop quest สอง quest นี้มานะคะ quest แรกก็คือปุ๋ยพืชนะคะ เราก็จะ drop quest จำนวน ยี่สิบ quest เพื่อที่จะไปส่งให้กับน้องโซยุนนั่นเองค่ะ และอีก quest หนึ่งนะคะ นั่นก็คือกุหลาบพันปีสำหรับทำจินดาเรนะคะ quest นี้ก็เราจะต้องไปส่งให้กับแม่นางจินนั่นเองค่ะ ช่วงระหว่างที่เรากำจัด monster อยู่นะคะ เรามีโอกาสที่จะ drop ดอกกุหลาบ แล้วก็สายไหม แล้วก็ ดอกกุหลาบหนึ่งดอก สายไหมหอมหวาน แล้วก็ดอกกุหลาบสองดอกนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูคุณสมบัติ item quest กิจกรรมที่เรา drop มานะคะ ดอกกุหลาบหนึ่งดอกนะคะ มีคุณสมบัติที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบ หน่วยเป็นเวลา สิบ นาทีนั่นเองค่ะ ส่วนสายไหมหอมหวานนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติช่วยเพิ่มเลือดจำนวน สองร้อย หน่วยให้กับเราเป็นเวลา สิบ นาทีเหมือนกันนะคะ ส่วนดอกกุหลาบ สอง ดอกนะคะ มีคุณสมบัติช่วยเพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบ หน่วยเป็นเวลา สิบ นาทีนี่เองค่ะ ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ item quest กิจกรรมนี้ก็อย่าลืมมากำจัด monster แล้วก็ drop quest กิจกรรมนี้มาใช้กันนะคะ ช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะ หลังจากที่เรากำจัด monster แล้วก็ quest ครบเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรากลับไปส่ง quest ค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปส่ง quest กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาส่ง quest ให้กับน้องโซยุนก่อนนะคะ quest ที่เราจะส่งให้น้องโซยุนก็คือปุ๋ยพืชจำนวน ยี่สิบ ชิ้นนั่นเองค่ะ ส่ง quest ดอกไม้งามผลิบานในฤดูใบไม้ผลินะคะ นี่หลังจากที่เราส่งเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ตราดอกไม้วสันต์มาหนึ่งตรานั่นเองค่ะ หลังจากที่เราส่ง quest ให้กับน้องโซยุนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากลับมาส่ง quest ให้กับแม่นางจินกันต่อค่ะ quest ที่จะส่งก็มีชื่อว่าแบ่งปันฮวาจอนด้วยกันนะคะ ก็ รายละเอียด quest นะคะ ก็จะตามหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ หลังจากที่เรากดส่งนะคะ ก็จะมีให้เลือกสอง choice นะคะ ให้ หนึ่งให้เราไปส่งให้กับเท่าลูกคิดทองนะคะ สองให้เราไปส่งกับเจ๊เจียวนะคะ คุณสมบัติก็ตามรูปที่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ สำหรับสายเก็บเลเวล อยากจะได้ค่าประสบการณ์แบบจุกๆนะคะ ก็ให้เลือกไปส่งกับเท่าลูกคิดทองนะคะ ส่วน สายถึกนะคะ ใครที่อยากจะโจมตีมอนแรงขึ้น แล้วก็โดนมอนตีเบาลงนะคะ ก็ให้ไปส่งที่เจ๊เจียวนะคะ เดี๋ยวมิวจะเลือกข้อที่หนึ่งนะคะ ส่งให้กับเท่าลูกคิดทองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บเลเวลอยู่ค่ะ หลังจากส่งไปเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้รับจินดาเลกุหลาบพันปีนะคะ แล้วเราก็ไปส่งให้กับเท่าลูกคิดทองค่ะ หลังจากไปส่งให้กับเท่าลูกคิดทองเรียบร้อยนะคะ ก็ให้เรากลับมาส่งให้กับแม่นางจีนอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่หลังจากที่ส่ง quest ให้กับแม่นางจีนเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ buff สิ่งนี้มานะคะ buff แรกที่เราจะได้เหมือนกันทั้งสอง quest เลยก็คือชอบดอกกุหลาบค่ะ buff นี้นะคะ ก็จะเพิ่มค่าประสบการณ์ให้กับเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็โจมตี monster ขนาดใหญ่แรงขึ้น ห้าสิบ แล้วก็ป้องกัน monster ขนาดใหญ่ ห้าสิบ รวมๆระยะเวลา หก ชั่วโมงนะคะ และ buff ที่แตกต่างระหว่างเท่าลูกคิดทองกับเจเจียวนะคะ ก็จะเป็น buff นี้นะคะ ถ้าเราเลือกส่งให้กับเท่าลูกคิดทองนะคะ เราก็จะได้ buff ชอบอยู่คนเดียว ชอบอยู่คนเดียวก็จะเพิ่มค่าประสบการณ์ที่เราจะได้รับจาก monster จำนวนบวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำนวน หก ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราไปส่งให้กับเจเจลนะคะ สิ่งที่เราจะได้รับนะคะ ก็จะเป็น buff ชอบมีคนรักค่ะ ชอบมีคนรักก็จะเพิ่มพลังโจมตี และก็พลังป้องกันต่อ monster ขนาดใหญ่ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยนั่นเอง ก็ระยะเวลา หก ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ ค่ะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะกับไกด์ทำ quest กิจกรรมสัตว์เทวะดอกไม้งามผลิบานในฤดูใบไม้ผลินะคะ แล้วก็อีก quest หนึ่งก็คือกิจกรรมดอกกุหลาบพันปีนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไปถ่ายรูปกับต้นซากุระเพื่อรับ buff นั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมมาทำ quest แล้วก็ ร่วมกิจกรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์ของ Yulgang PC กันด้วยนะคะ สวัสดีเดือนแห่งความรักค่ะ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ